19 ธันวา Power Bank Concert You Are My Power
เฮ้ยเนี่ย หู
จัดที่โลตัสอยุธยา
หู
เริ่มโชว์1 ทุ่มตรง
บัตรราคาเท่าไหร่วะ
บัตรเริ่มต้นที่ 1,000 บาท
ฮันแน่
1,000 1,500 2,000 2,500 3,000 3,500
ซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทย
ว้า
หรือที่ www.allticket.com
ให้ตายเถอะ
กลุ่มปิดซื้อได้ที่ SN ออนไลน์ซื้อกลุ่มปิด199
โอ้
บาทมารับชมย้อนหลัง
นี่กูถามจริงๆนะมันใช้เวลาโปรโมทไหม ไว้อ่านในเรื่องเนี้ย
อีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้ว
กูรู้แล้วคนเข้าไป
ก็เนี้ยมันมีจริงๆเนี่ย
คนเข้าไปอยู่แล้ว
ไปแน่นะ เออ ก็ต้องจุดสำคัญไง
จุดสำคัญ
เออจับเลย ถ้ามันเต้นอยู่อ่ะแสดงว่า
อันนี้สำคัญที่สุดในชีวิตกูแล้ว ถ้าคาดมันไปอีแก้วงุนยิไตห้าเลย
ใช่เหรอของคนนี้เหรอ
เฮ้ยไอ้นี่ไม่มีเส้นว่ะ
มันจะไม่มีได้ไงเล่า
เฮ้ยเต่า
มันมีทุกคนเส้นเนี่ยอยู่ที่ว่ามันเต้นหรือไม่เต้นเท่านั้นแหละ
มันไม่มีเต่าเต่าไม่ต้องเกรง เต่าไม่ต้องเกรง
มึงรู้จักเขาเหรอ
ข้าเอง โอ้ไม่มีเส้น ไม่มีอ่ะ
มึงตีเลย ตรงจุดสำคัญนี่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเต้นเลยเต้นเออเต้น
อะไร
เน้นเขี้ยวเน้นฟัน สันดาน
กูหาเส้นไม่เจอ
ที่บ้านไม่มีใหญ่ๆอย่างนี้เล่นไง เออแค่นี้ก็อิจฉากันกูเบื่อว่ะ
กูจะหาเส้น มึงส่งประมาทกูนะเต่า ต้องหาเส้นมันเฮ้ย เจอแล้วยังไม่ตาย
ฮะ แต่ไม่ตายใช่ไหม
เส้นมันเต้นตุ๊บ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 อยู่เนี่ย
นี่ตาคนนี้นี่ถ้าจะเป็นเยอะเนี่ย เส้นกระตุกตลอดเลยอะ ทำดีๆนี่เขายิ่งเสี่ยวอยู่เนี่ย
โอ้ย อย่าไอ้เบลเดี๋ยวผีผลัก
หัวเราะ อะไร
เอามีด
พี่ที่ไหนไม่ดูลิเก
เดี๋ยวมันเบล
นี่
เดี๋ยวดวงกูยิ่งไม่ดี
อะไรแล้ว
เห็นไหมเนี่ยมึงยังไงนี่เลย
โอ้มึงก็แค่ดื้อเฉยๆไม่ได้ทำอะไรน้อย
มานี่ก่อนเอายังไงดีเนี่ยตาคนเนี้ย
อย่าง มึงโดนมึงไม่เจ็บหรอกมึงไม่มีอ่ะ โอ้ยอย่าเบลไอ้เบลไอ้ เบลใจ
ไม่รู้
อย่า
รู้
ไม่รู้มึงไม่รู้
เวลาเล่นเนี่ยรู้ว่าปล่อยปั๊บปั๊บเอ้ยปั๊บเงี้ย
อย่า
เฮ้ยปั๊บ
ถ้าสมมติมันโดนจริงๆเออ
อ้าวตายไง ตายไง
เฮ้ยไม่ได้
กูพร้อมเล่นงานช่วย
แก่ๆนี้จะไปหาที่ไหนได้อีกอะ
น่าสงสารเฮ้ยเสื้อผ้าเสื้อผ่อนมึงดูนี่เพชรวิบวับเลย
ก็ตาคนนี้รวยเนี่ยไม่งั้นไอ้ผู้โจรมันจะมาไล่ปล้นเหรอ
ถอดเสื้อผ้าเอาไปขาย
อะไรนะ
เอาทองเอาแหวนมันเอาเพชรมันไปขาย
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเนาะจะบ้าเหรอจะไปตัดฟืนอยู่ดีๆนี่มาชวนขโมยเสื้อผ้าเสื้อผ่อนชาวบ้านเขาก็
มันจะตายห่าอยู่แล้วมึงไม่เอาคนอื่นมาเห็นเขาก็เอา
ไม่เอาอะ เดี๋ยวติดคุกติดตารางมันเอาไปคนเดียว่เถอะ
แม พ่อพระเอก
โอ้ย
พระเอกจริงๆมึงไม่เอา
อะไร ไม่เอาหรอก
อะไร
กูจุก
แม่แล้วยีทำคนอื่นเขาจุกเรา
อะไร
ต่อยมวยไฟติ้ง
นี่มึงก็รู้ไปซะทุกเรื่องเนี่ยรู้จักเขาเหรอ
มึ งไม่เอาเรื่องมึงกูเอาคนเดียวนะ
มาไปคนเดียวเลยไปเลย
มีอะไรบ้าง
ไม่เอาหรอกอยู่ดีๆมาชวนเป็นขโมย มีที่ไหน
อยู่เฉยๆเอ็ดไม่ต้องเกรง เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยมึงหยิบอะไรของเขาออกมาอีกเนี่ย
ไม่รู้นี่เป็นสีทองนี่
อ้าวมึงนี่ขี้สงสัยจริงๆเลยเนี่ย
ฮะ
อะไรอะ
นืนเก็บกด
อะไรอะ
หมดกัน อ่าน
ฮะ
ไม่ออก ดีนะกูซ้อมลบมาเลย ฝ่ายนี้กล้าชอให้แยกกัน
เฮ้ย กูก็ตกใจเนี่ยมึงอ่านออกไปเนี่ย
กูอ่านออกที่ไหนแล้วกูเรียนป.6 ตกป.7 สำเร็จอนุบาล
อ๋อมานี่
งานดิ
มันมีตัวหนังสือไงโอ้ย มีตัวหนังสือจริงด้วย
เออลองอ่านดู
นี่มานี่มานี่
แกงแบบ
นี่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 เดี๋ยวอ่านให้ฟัง เออ 19 ธันวา Power Bank Concert You Are My Power
เฮ้ยเนี่ย หู
จัดที่โลตัสอยุธยา
หู
เริ่มโชว์1 ทุ่มตรง
บัตรราคาเท่าไหร่วะ
บัตรเริ่มต้นที่ 1,000 บาท
ฮันแน่
1,000 1,500 2,000 2,500 3,000 3,500
ซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทย
วะ
หรือที่ www.allticket.com
ให้ตายเถอะ
กลุ่มปิดซื้อได้ที่ SM ออนไลน์ที่ซื้อกลุ่มปิด199
โอ้โห
บาทไว้รับชมย้อนหลัง
นี่กูถามจริงๆนะมันใช้เวลาโปรโมทไหม ไว้อ่านในเรื่องเนี้ย
อีกไม่กี่วันก็จะถึงแล้ว
กูรู้แล้วคนเข้าไป
ก็เนี้ยมันมีจริงๆเนี่ย
คนเข้าไปอยู่แล้ว
ไปแน่นะ เออ เอา ต้องไปดูกันให้ได้นะ
รู้แล้ว กูสั่งให้แม่เขาซื้อแล้วลูกเขาปิดครัวไปดูเลยแม่เจ้าภาพเนี่ย
จริงเหรอแม่เขาซื้อบัตรแล้วเหรอ
ซื้อ
กี่ใบ
เขาว่าได้บัตรฟรีนะ
บัตรฟรีเหรออ๋อคอนเสิร์ตวันเกิดศรรามใช่ไหม
คอนเสิร์ตโน้ตอุดมอ่ะ
ไม่ใช่แม่จะไปดูคอนเสิร์ตศรรามด้วย
เข้าไปอยู่แล้วมึงเชื่อกูมึงอ่านอันนี้ก่อน
เอา ถึงองค์ กษัตริย์ธรรมราชา ข้าพเจ้าขอฝากองค์ราชบุตรพานุวัตรกับมหาดเล็ก รัชดา
พานุวัฒน์
ให้มาเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับองค์หญิงอารยา แต่คนนี้แน่เลยเนี่ยพานุวัฒน์เนี่ย
ใช่แต่คนนี้แหละ
เออ
ไอ้นู่นรัชดา
นอนหัวเป๋อยู่เนี่ยนะ พานุวัฒน์แน่
เออ
ให้มาแต่งงานกับอารยาขอยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้ เป็นตัวจริง ลงนามสิงหราชราชา ใครวะ ไม่เห็นเหมือนในเรื่องเลย
ให้ตายนะ
อะไรตกใจอะไรเนี่ย
เจ้า
เจ้าทำไม
เจ้าไงเป็นเจ้าไง
ใครเป็นเจ้า
เนี่ยตาคนนี้เป็นเจ้า
เหรอ
ไอ้นู่นมาห้าเล็กนี่เจ้ารู้จักเจ้าปะ
เออดีดีก็รู้จักนี่แทงอยู่ทุกงวดเจ้าอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นมันเจ้าห่วยมึงกูไม่ถึงเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์
เอาเหรอ เจ้าคนเนี้ย
เออนี่แหละ
เฮ้ยงั้นจริงเหรอเจ้าตื่น
เออ เอ้ย
เจ้า
มึงจะไปปลุกเขาทำไม
เจ้าตื่นเร็ว
เอ๊ะมึงจะปลุกเขาทำไมเล่า
เอาก็เขาตื่นมาเจอเราว่าเรามาช่วยเขาไว้ใช่ไหมเรามีความดีความชอบอ่ะเขาก็จะพาเราก็ไปในเมืองนะไปรับรางวัลนะ
เออ มึงคิดอย่างนั้น
อยากได้แก้วแหวนเงินทองอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ก็จะได้ขอตังค์มาลงทุนทำบ่อกุ้งไง
โอ้ ไอ้หมามึงน่ะมองโลกในแง่ดีเกินไปแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้นอีตอนมันโดนทำร้ายมันไม่รู้ว่าใครทำมันตื่นมาเจอมึงกับกูคิดว่าเป็นฆาตกรทำไงสั่งให้ทหารมาฆ่าเราอีก
เอา ก็
แต่ถ้าคิดกลับกันนะมันจะตายแล่ไม่ตายแล่อยู่แล้ว
เฮ้ย
เราปลอมตัวเข้าไปในเมืองแฝงตัวเป็นมันเลย สวมรอยเข้าไปเลย
จะดีเหรอ
เออมึงเป็นพนุวัฒน์กูเป็นรัชดามึงเข้าไปแต่งงานเลยเพื่อนผมมึงแต่งงานเสร็จปุ๊บโกยเงินโกยทองกลับมาบ้านเรามึงซื้อบ่อกุ้งกูซื้อเป็ด เอาเปล่า
จะดีเหรอ
ดี เอานะ
กูกลัวโดนติดคุกอ่ะ
จะติดคุกได้ไงมันจะตายห่าอยู่แล้วไม่ต้องเก็บ
นี่กูว่าเขาจะตายก็เพราะมึงนี่แหละไอ้ทิ้ง
ไม่ตาย
กูทรมานวะ มึงเอาดิ
เอา
เดี๋ยวลุกก่อน
ถ้าเกิดว่าปลอมตัวเป็นตาพานุวัฒน์เนี่ย
มึงอย่าหื่นกามมึง
หมายความว่าฉันจะได้ มีบ่อกุ้งจริงๆใช่ไหม
เป็นเจ้า เออจะไม่บอกกุ้งสิถ้ามึงทำตามที่กูบอกอ่ะ
และเองอะ
เอากูก็มีเป็ดไงเพื่อน
เป็นใครอะ
เป็ดกูไง
ไม่แล้วมึงจะปลอมเป็นใคร
เอากูก็เป็นไอ้รัชดา
อ๋อเหรอ
เออเอา
ปลอมด้วยกันนะ
ปลอมด้วยกัน เอาไหม
เอาก็เอาวะมา
เออเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนตรงนี้เลยเหรอ
เปลี่ยนตรงนี้เลย
เฮ้ยแล้วคนจะพลาดมาเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีใครเห็นหรอกมึงเชื่อกู
แน่นะ
เออเปลี่ยนชุดเอาเลย ถอดได้หมด
ขอโทษพี่ เฮ้ย